ตะเข็บโค้งนี่ก่อนที่เราจะต่อกันเนี่ยนะคะ อันนี้จะเรียกว่าโค้ง โค้งเว้า โค้งเว้ายังไง ลองจับหัวผ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบนี้คือโค้งเว้า จะตึงใช่ไหมคะ แต่อย่างเงี้ยถ้าเราพับลงไปเนี่ย จะไม่ตึง แล้วก็เขาจะเหลือนะคะ เราจะขีบชิ้นที่โค้งเว้านะคะ เพื่อให้เขาไม่ตึงค่ะ ขีบอย่างนี้ แล้วเราจึงจะกัดเข็มหมุดนะคะ กัดตำแหน่งเอวก่อนค่ะ ถ้าไม่ขีบแล้วเราไปเย็บเลยเนี่ย ตะเข็บจะตึงนะคะ แล้วก็จะไม่สวยด้วย จะย่นค่ะ ตรงนี้เราจะต้องทำมาร์คเครื่องหมายช่วงที่เขาโค้ง เพื่อเราจะได้กัดเข็มหมุดแล้วตำแหน่งเขาจะไม่ขยื่นนะคะ ดังนั้นตอนทำแพทเทิร์นเราจะต้องมาร์คเครื่องหมายช่วงจังหวะโค้งตรงนี้ด้วย เรากัดเอวกัดตรงนี้นะคะ แล้วก็มากัดตรงนี้ กัดสามจุดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่กัดรายละเอียด ทีนี้เราก็จะมาไล่ไล่รายละเอียดนะคะ แบ่งเป็นช่วงๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเนานะคะ กัดอย่างเงี้ยค่ะ กัดแล้วก็ขึ้นจับได้เลยค่ะ ผ้าบางเนื้อเนี่ยเขาจะตึง เราจะต้องขีบให้ถี่กว่านี้นะคะ ถ้าเจอเนื้อที่ตึงนะคะ แต่อันนี้เนื้อเขาบาง ถ้าเนื้อบางเนื้ออ่อนเนี่ยเราจะไม่ขีบเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะยืดนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องให้เรียบนะเวลากัด แทงลงไปเนี่ยเส้นเขาจะพอดีกันนะคะ เราดูซิว่าส่วนที่โค้งเนี่ย ตึงไหมนะคะ